พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณเดนิส อาโซเอียน ออริกอน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง พายเรือหรือลอยไปตามน้ำ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฮีบรูบทที่สอง ข้อหนึ่ง เหตุฉะนั้นเราจะต้องสนใจในข้อความเหล่านั้นที่เราได้ยินได้ฟังให้มากขึ้นอีก เพราะมิฉะนั้นเราจะห่างไกลไปจากข้อความเหล่านั้น คุณเดนนิส อาโซเอียนเป็นพยานว่า
มันเป็นวันที่อบอุ่นในฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งเหมาะมากสำหรับการตกปลา ดิฉันรู้สึกสงบมาก ในขณะที่ดิฉันและสามีอยู่บนเรือยางล่องลอยไปตามทะเลสาบอันเงียบสงบ แสงแดดทำให้ใบหน้าอบอุ่น สายลมอ่อนๆพัดพาเราลอยไปเรื่อยๆ เรามัวแต่จดจ่ออยู่กับการตกปลา จนไม่รู้ว่าเราลอยไปไกลจากฝั่งแค่ไหน สิ่งที่ดิฉันคิดว่าเป็นสายลมอ่อนๆ กลับกลายเป็นลมแรง เรากำลังมุ่งตรงไปสู่ดงหญ้าแฝกก่อใหญ่ เราพยายามพายเรือออกจากดงหญ้าแฝก เพื่อไม่ให้เข้าไปติดอยู่ในนั้น แต่ยิ่งพายมากเท่าไหร่ แขนที่ปวดก็ทำให้เราหยุดพาย ลมก็จะพัดพาเรือยางของเราเข้าไปที่ดงหญ้าแฝกอีก เราทั้งเปียก ทั้งเหนื่อยและหงุดหงิด เราลงเอยเข้าไปอยู่ในที่ที่เราไม่อยากไป เมื่อดิฉันคิดใคร่ครวญในเรื่องนี้ มันเหมือนกับความสัมพันธ์ของดิฉันกับพระเจ้า ในขณะที่อยู่ในทะเลสาบ การเติบโตในความเชื่อต้องอาศัยความมุ่งมั่น จดจ่อ ถ้าดิฉันไม่ยอมพายเรือไปหาพระเยซูอย่างเต็มที่ ดิฉันก็จะถูกลมพัดพาออกไปนอกทางได้อย่างง่ายดาย มันง่ายที่จะล่องลอยไปกับสายลมของโลกนี้ และจบลงด้วยการไปในที่ที่เราไม่ต้องการจะไป ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า การใช้เวลาในพระคำของพระองค์ และสามัคคีธรรมกับพระกายของพระคริสต์ คือคริสตจักร จะทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างการมุ่งหน้าไปหาพระเจ้า กับการลอยไปเรื่อยๆตามกระแสลมที่พัดพาไป ข้อคิดสำหรับวันนี้ การดำเนินชีวิตของข้าพเจ้านำให้เข้าใกล้พระเจ้าหรือไม่ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อความเพียรพยายามทางฝ่ายวิญญาณ ข้าแต่พระเจ้า ขอโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้มุ่งความสนใจไปที่พระองค์ ไม่ใช่สิ่งต่างๆในโลกนี้ ที่สามารถทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล่องลอยห่างไปจากพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ